สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนวันนี้จะพามาดูรถไถนี่ค่ะ นะเกษตรกรเขามีรถไถนะคะ แล้วเขาเลี้ยงงัวนะคะช่วงนี้เขาก็เลยมาเกี่ยวหญ้าขึ้นรถไถนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่เป็นวิถีเกษตรกรในภาคอีสานนะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มีรถไถหนึ่งคันเนี่ยทำงานเหมือนกับเป็นรถจูงลากได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันใกล้ๆเนาะว่า สภาพรถนี้เป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ เป็นคูโบต้าเนาะ คูโบต้านะคะ มีชื่อร้านผู้จำหน่ายคือเราเจริญนะคะศรีสะเกษเราเจริญ รุ่น L4508 นะ สมรรถนะ ตรงนี้ก็ เขาเอาเหล็กมาออกนะคะ วางเพิ่มนะคะไว้สำหรับขนเนาะ ขนกระสอบข้าวสารก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็มีการมาเกี่ยวหญ้านะเกี่ยวหญ้า บริเวณนี้จะแบบเป็นที่ปลูกหญ้าโดยเฉพาะเลยนะ เอาไปเป็นอาหารสำหรับงัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่มีกำลังเนาะ ลงทุนมีรถคูโบต้าแทรกเตอร์ไว้สักหนึ่งคันนะคะ ไว้เป็นยานพาหนะในการลำเลียงเนาะ แต่เราก็ต้องมีรถเขาเรียกว่าหัวลากนะคะ อันนี้เป็นหัวลากเพิ่มเติมเนาะ ก็ มาใช้ตัวโบว์นี้นะคะมีการคานเนาะต่อเชื่อม อันนี้ก็เป็นรถลาก ก็เอาไว้ขนส่งนะขนย้าย ทั้งสัมภาระเอ่ยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว กรองน้ำมัน เครื่อง นะคะ รุ่นนี้คูโบต้า L4508 นะคะ ร้านที่จำหน่ายเนาะ ที่เมืองศรีสะเกษเราคือศรีสะเกษเราเจริญนะคะโทร 045 681 083 682 443 643 578 9นะคะก็ใครสนใจก็ลองโทรสอบถามราคาแล้วก็เงื่อนไขในการผ่อนชำระนะคะว่าผ่อนได้กี่งวดนะคะดาวเท่าไหร่เนาะ ลองดูนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไว้แต่เพียงสั้นๆนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดที่ท่านมีที่ดินเกษตรอยู่นะ จะได้ไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องค่าขนส่งที่แพงนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะ อีกนิดนึงนะคะ ขับเคลื่อน 4WD นะคะ นี่คือขับเคลื่อน 4 ล้อนะ โอเคนะ ค่ะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again.